การ draft โลโก้ Yamaha นะครับ ขั้นแรกเราก็ไปที่ Insert นะเราเลือก Raster Image จากนั้นเราก็ไปเอาโลโก้ Yamaha ตัวนี้แล้วก็โอเคครับ หาตำแหน่งวางนะหาตำแหน่งวางแล้วก็ กะเอาประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็จะเขียนตัว y ครับเราก็ใช้คำสั่ง line โดยเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีแดงก่อนสีแดง แดงตรงนี้นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง line เขียนเส้นแนวทะแยงเอียงๆนะกด F8 เอาออกปิด Auto Mode เราเอียงๆอย่างนี้นะถ้ามันเบี้ยวไปนะเราก็จับคลิป แล้วก็เล็ง ประมาณนี้ ทีนี้มันเนื่องจากมันเป็นตัวสมมาตรนะเราก็ใช้คำสั่งลาย ที่ตรงนี้นะกด F8 เพื่อสร้างแนวแกนตรงกลางนะเดี๋ยวเราจะเขียนแค่แนวเดียวนะครับทีนี้เราก็ต้องการแนวราบเราใช้คำสั่งลาย เล็งแนวนะครับ ให้ตัวอักษรเนี่ยเท่ากันนะตัวอักษรยามาฮ่านี่จะง่ายนะ แล้วก็ กำหนดความสูงให้มันเท่ากัน เบี้ยวไปนิดนึงนะ delete ทิ้งไปก่อน ใช้คำสั่งลายเอา นะเล็งแนวประมาณย่อตัวอักษรตัว A แล้วก็ดึงย้อนกลับก็ได้ ดึงมาถึงประมาณตรงนี้ ตัว Y ครับ จากนั้นตัว Y เนี่ย นะครับเราก็สร้างเส้นตรง ลายตรงนี้ก่อน ตัดขึ้นไปนะ แล้วก็ trim นะ tr enter ครับ แล้วก็ตัดเส้นนี้กับเส้นนี้ทิ้ง ครับ จากนั้นเราก็ใช้สั่ง mi mirror มีลาย mirror 2เส้นนี้นะ ผ่านจุดตรงกลางตัวนี้ก็ได้ตัว y ละตรงนี้เราก็ใช้ offset นะ O enter ครับ offset แนวกด F8 เพื่อปลดล็อกแนวเฉียงแบบนี้ ครับแล้วก็ offset เส้นนี้มา ปรากฏเส้นนี้มันต้องเอียงคนละแบบใช่ไหมครับมันไม่ใช่ offset เราก็ดึงจุดกริป ลงมาตรงนี้แล้วก็จัดจุดกริปใหม่ เราเล็งตรงนี้สูงขึ้นไปโอเคประมาณนี้แล้วก็เราก็ใช้คำสั่ง mi mirror เลือกเส้นนี้ enter แล้วก็จัดจุดนี้ มาถึงตรงนี้ enter ครับ อันนี้ก็ได้ตัว y ละต่อไปตัว a เนี่ยตัว a เราก็ใช้คำสั่ง line แล้วก็เล็งกันประมาณนี้นะถึงเฉียงไปอย่างนี้เลย แล้วก็ลายอีกทีหนึ่งเฉียงเฉียงมาแบบนี้ ถ้าจุดคลิปเราก็ดึง ปรับนิดนึงนะปรับนิดนึงประมาณนี้ โอเคนี่ตัว A นะแล้วก็ลาย เส้นแนวราบประมาณนี้ กด F8 ช่วยล็อกแนวให้เป็นเส้นตรง แบบนี้ ได้ตัว A แล้ว เราก็ใช้คำสั่ง mirror นะครับแล้วก็หากึ่งกลางจุดก่อน แต่จะสั่งลาย หากึ่งกลางรูปประมาณนี้ แล้วก็ลากลงมา จากนั้นใช้คำสั่ง MI mirror สองเส้นนี้ อ่านจุดโอเคเรียบร้อยต่อไปตัว M ตัว M นี่ก็ง่ายนะก็ใช้คำสั่งลาย เล็งแนวนี้เลยแนวดิ่งทิ้งลงมาเลย แล้วก็ แนวนี้ กะประมาณนี้ทิ้งลงมาเลย แล้วก็ใช้คำสั่ง ลายนะกด F8 ช่วยปลดล็อก กะประมาณนี้แล้วก็เฉียงลงมา ถ้ามันไม่ใช่เราก็ปรับจุดคลิป ดึงเอานิดนึง นะประมาณนี้ แต่เนื่องจากมันต้องตัดนะเพราะมันต้องเป็นมุมแหลมเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราดึงมันห่างเป็นแกนเราก็ประกบเข้ามาเฉียงเฉียงนิดนึง จากนั้นมีกึ่งกลางรูปเหมือนกันเราก็ใช้คำสั่ง nearest ประมาณนี้ กด F8 ทิ้งลงมาแล้วก็ใช้คำสั่ง MI mirror เอาเส้นเฉียง3ชุดนี้ mirror รอบแกนนี้มา Ctrl Z กันดูกัน MI เส้น3อันนี้ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ แล้วก็ตัว M ใช่ไหมตัว M ก็คือข้างบนก็จะสั่งลาย ตีเฉียงลงมากด F8 ช่วยปลดล็อก โอเคแล้วก็จะสั่ง MI mirror เอาเส้นนี้ mirror จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ ก็ได้ยอดตัว M แล้ว ต่อไปตัว A ก็เหมือนเดิมนะเพราะนั้นเราก็เดี๋ยวเรา copy มาวางเลยเราใช้คำสั่ง co copy ตีครอบชุดนี้นะ แบบซ้ายทะแยงขวา จากจุดหัวมุมตรงนี้มาที่หัวมุมตรงนี้ เรียบร้อยตัว A ตัว A ตรงนี้ก็เหมือนกันตัว5นะ แล้วก็วาง โอเคต่อไปตัว H ตัว H นี่ง่ายเลยเราใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมก็ได้ rectangle ครับ เล็งจากจุดนี้ ยิงตรงขึ้นไปนี่เลย แล้วก็เล็งจากจุดนี้ มาทางข้างนี้ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางรูปก็คือตัว L enter line แล้วก็กะหาตำแหน่งศูนย์กลางก่อนประมาณนี้ครับ แล้วก็ดึงกด F8 ช่วยล็อก แนวนี้ แต่เราต้องใช้คำสั่ง MI mirror เอาตัวนี้ mirror รอบแกนนี้ มันอาจจะไม่กลางนะเพราะนั้นเดี๋ยวเรา move นิดนึง move ตัวนี้มาทางซ้ายหน่อย โอเค5ครับ move ไปทางขวานิดนึง โอเค แล้วเราก็ลบตัวนี้ทิ้ง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคำว่ายามาฮ่าเราก็ทำการ CO copy เส้นชุดนี้ ลงมาทั้งหมดนะ จากนั้นเราไล่ trim ครับ trim TR enter แล้วก็ตัดเลยครับ จริงๆเราจะใช้แบบเจียน ยาวๆทีเดียวอย่างนี้เลยก็ได้ เจียนยาวๆเลย อันนี้ข้างล่างก็เจียนยาวๆเลย อันนี้ก็เจียนซ้ายขวา นี่ก็ เข้ามุมนะ อันนี้เจียนออก อันนี้ก็เจียนออก โอเค ในส่วนตรงนี้ เอาเส้นออก เส้นออก เดี๋ยวตัดระหว่างคำก่อนนะตัดระหว่างตัวอักษรก่อน แล้วลบออกไป เราก็ค่อยเจียนออก ข้างล่างก็เจียนออก ค่อยๆ ดึงรายละเอียดนะ เดี๋ยวเราเข้า fillet ลบคมแป๊บเดียว fillet ศูนย์ลบคม เส้นนี้เส้นนี้ไม่เอา ตัว A แล้วก็ตัดยาวๆเลย โอเค ขอ spacebar เอาอีกทีนึง แล้วคราวนี้เราก็ใช้ F Enter เรากด Shift ค้างไว้แล้วคุณ radius ศูนย์ นะหรือเรากำหนดรัศมีมาศูนย์เราก็ไม่ต้องกด Shift ก็ได้แล้วแต่ สมมติตัวนี้นะเราจะ fillet ใช่ไหมแล้วก็ F Enter R Enter ใส่ศูนย์ Enter หลังจากนั้นเราไม่ต้องกด Shift แล้วก็ เลือกเส้นที่จะมาทำนะครับ fillet เลือกเส้นที่จะมาทำมุมกัน แต่ปรากฏว่ามันแหว่งนะแหว่งเพราะนั้นจริง fillet เราจะยังไม่ใช้เราใช้ trim ดีกว่า TR เลือก trim มันจะตัดไปช่วงๆนะมันจะไม่แหว่ง เพราะนั้นเราใช้ trim ดีกว่ายาวมา แล้วก็เก็บตรงยอด อาจจะตกหล่นได้นะตอนที่เราทำ แล้วก็พยายามซูมเข้าไปดูชัดๆนะว่าขาดตกบกพร่องตรงไหน เพราะว่างานบางทีก่อนเราจะเบิกเข้าเครื่องเราต้องเช็คให้ละเอียดก่อน โอเคยามาฮ่าเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เสร็จโลโก้ยามาฮ่าแล้วนะครับคำพูดยามาฮ่าส่วนเรื่องส้อมเสียงเดี๋ยวเราค่อยไปว่าต่อในคลิปถัดไป ครับแต่ว่าตัวอักษรยามาฮ่าเสร็จแล้วเราก็กด Ctrl S นะเซฟงานไว้ก่อนครับ ก็ตั้งชื่อว่ายามาฮ่าโลโก้ครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อในส่วนของการทำส้อมเสียง อีกทีหนึ่งครับ